ผมนายแพทย์อภิรุจ ทองวัฒน์นะครับ ก็เป็นผู้บริหารของ The KLINIQUE นะครับ ซึ่ง The KLINIQUE เราตอนนี้เนี่ยก็เปิดมา 14 ปีแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยมีกว่า 50 สาขาทั่วประเทศครับ The KLINIQUE เราเนี่ยมี service เนี่ยครอบคลุมหลากหลายทั้งเรื่องของ ผิวหนังเลเซอร์ผิวหนังความงามนะครับศัลยกรรมตกแต่ง แล้วก็เรื่องของการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมหรือว่า wellness นะครับ ตั้งแต่ตอนแรกที่เปิดคลินิกมาเนี่ยก็เริ่มจากว่าตอนนี้เนี่ยเราจบที่แพทย์จุฬามาก่อน แล้วก็ไปต่อเรื่องของเลเซอร์ผิวหนังที่ Harvard Medical School นะครับ แล้วก็มีความสนใจในเรื่องของตัวการนวัตกรรมในการรักษาผิวหนังเนี่ยด้วยเรื่องเลเซอร์นะครับ ซึ่งที่นู่นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยอเมริกาเนี่ยดังมาก เราก็เลยกลับมา เปิดที่เมืองไทยที่สาขาแรกที่สาขาสยามเราเนี่ยได้รางวัลที่1 Ulthera ระดับเอเชียนะครับ ที่คนให้ความสนใจในช่วง 5 ปีมานี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพจากภายในนะครับ เพราะว่าเหมือนคนดูแลลูกค้าในคลินิกส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมาเนี่ยดูแลเรื่องของผิวหนังยกกระชับนะครับหรือบางคนอาจจะศัลยกรรมเนี่ยทำอยู่แล้ว แต่พอคนไข้เนี่ยอายุมากขึ้นเนี่ยเขาจะเริ่มมีปัญหาต่างๆ ที่มาเรื่องของความเสื่อมจากภายในนะครับ โปรแกรมที่เราให้การดูแลรักษาเนี่ยก็จะมีหลายโปรแกรมนะครับเรื่องของการดูแลเรื่อง wellness ครับที่คนรู้จัก The KLINIQUE มากๆเลยเนี่ยคือเรื่องของโปรแกรมการยกกระชับด้วยโปรแกรม Ulthera นะครับซึ่ง The KLINIQUE เนี่ยเรามีการให้บริการยกกระชับด้วยเครื่อง Ulthera เนี่ยครับมากที่สุดในเอเชีย มีเรื่องของการปรับรูปหน้านะครับด้วยว่าจะเป็นโปรแกรมเลเซอร์ยกกระชับนะครับ เช่นThermage FLX นะครับหรือว่าการทำเรื่องรักษาหลุมสิวหรือขุมขนกว้างในกลุ่มคนไข้ที่มีอายุมากขึ้น หรือว่าเด็กที่เป็นหลุมสิวเนี่ยเช่นโปรแกรม Pico อย่างเงี้ยนะครับเราก็มีการให้บริการด้วยเครื่อง Pico เนี่ยมากที่สุดในประเทศนะครับแผนกศัลยกรรมนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรามี service ที่คนให้การนิยมอย่างมาก แล้วก็เหมือนกับคนเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าที่ The KLINIQUE ดังมากเลยต้องมาทำที่นี่นะครับเช่นของการเสริมหน้าอก ซึ่งเราเนี่ยมีนวัตกรรมการเสริมหน้าอกเนี่ยแผลเล็กนะครับ 12 มิลลิเมตรเองนะครับ แล้วก็เรื่องของการเสริมจมูกนะครับด้วยการปรับโครงสร้าง คือสมัยก่อนเนี่ยการเสริมจมูกคนก็จะเสริมซิลิโคนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นแบบแท่งๆโดยทั่วไป แต่ว่ามันไม่ได้แก้ปัญหาทั้งหมดของจมูก ปัจจุบันเนี่ยก็จะมีการปรับเสริมจมูกด้วยการเข้าไปปรับโครงสร้างข้างในนะครับ ซึ่งพวกนี้จะทำให้จมูกออกมาเนี่ยธรรมชาติแล้วก็ได้ทรงสวยมากที่สุดนะครับ แผนก wellness เนี่ยก็จะมีหลายหัตถการด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้วิตามินบำรุงจากภายในนะครับ มันจะเป็นเรื่องของการเสริมภูมิคุ้มกันนะ สมัยก่อนเนี่ยช่วงโควิดเนี่ยคนจะมาทำเยอะมากนะครับมันจะเป็นเรื่องของการเสริม สารที่ร่างกายขาดเช่นโปรแกรม NAT อันนี้ก็ดังมากเหมือนกันนะครับ